ใส่ไว้ ใส่ไว้ วางไว้นี่
นั่น
จริงไหม ใช่เปล่า ใช่จริงๆ ด้วย มีกี่ดอก สองดอก ว้าว
ลูกเล็กพอดีคำ
นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่มันแตกอย่างนี้เนี่ย ดูดีว่าใช่เปล่า ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ ตรงนี้ก็น่าจะใช่ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยดอกหนึ่งเนี่ย ดอกหนึ่งหรือสองดอกเนี่ย ใช่ไหม เออ เก่งปะล่ะ
โอ้ สุดยอด
เก่งปะล่ะคนหาน่ะ ได้ไหม โอ้ ดอกเบ้อเร่อเลยอะ ป๊าด
ป๊าด
หมดยัง
เอาเธอหา
นี่ นี่สองดอกนี่ นี่
แฝดอีกแล้ว
นี่ดอกหนึ่ง นี่มันแตกอย่างเงี้ย เห็ดเผาะเนี่ย เนี่ย ถ้ามันแตกอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ดอกเล็กอันเนี้ย ใช่เปล่า ใช่ น่ะ เห็นไหม
มันแตกตรงไหน ผมไม่เห็นเลย
โอ้ย ดินมันแตกค่ะ เนี่ย เธอต้องดูว่าดินมันแตก
เดี๋ยวให้ดูดิ ที่เราหา ไม่ใช่ อันนี้คือข้างบ้านเรานะครับ
นี่ นี่
อันนี้คือข้างบ้านนะ อันนี้ที่นาของเรานะ อันนี้บ้านแม่นะครับ ข้างบ้านแม่นะ ส่วนบ้านของเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็บ้านของเราก็มีเหมือนกันครับ
นี่
ง่ายๆ เลยครับ
อันนี้ใช่เปล่าไม่รู้ ดูดิ อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ได้หลายดอกอยู่เด้อ ได้แกงหนึ่งเด้อนี่
ถ้าหาไปเรื่อยๆ นี่ก็พอกินนะครับ สบายๆ